ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมเข้าสู่เกม Onmyoji Arena กับ Alive-A Channel วันนี้มาอัปเดตข่าวสารตัวละครตัวใหม่ อุนไกโอ้โห เท่จัดๆนะครับ ขาวดำหยินหยางนะฮะ ประสานเป็นหนึ่งโอ้โห เท่มากๆเลยคุณผู้ชมสำหรับใครที่รอฮีโร่ตัวใหม่จากเอสเอส
これが君の世界なの？
สิบหก นะครับ หรือว่าซีซั่นที่ สิบหกใน
僕たちは所詮
ที่กำลังจะเข้ามานะครับก็จะเป็นสองตัวนี้เลย
ただの道具さ。
คือมันเป็นตัวเดียวแหละ แต่มันมีสองคน คือมันเป็นกระจกฝั่งสีขาวแล้วก็สีดำเออ
いつになったらこの鏡
ซึ่งมีความพิเศษมากๆเลยคือทั้งสองตัวนี้นะครับ
割れるのだろう。
เล่นได้ทั้งสองตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะ
うつつよは奈落、
สลับไปเป็น mage หรือว่าสลับไปเป็น support ด้วย skill ของเขานะครับ
守る必要なんてない。
ที่เมื่อทำการเปลี่ยนสีจะเปลี่ยนรูปแบบ
日の光が
การใช้ skill ไปอย่างสิ้นเชิงเลย
うつつよの隅々まで届きますように。
คือออกแนวคล้ายๆกับฮาคุโซสุนะครับ ที่เวลาเปลี่ยนร่างแล้วก็ skill เปลี่ยน แต่ว่าตรงนี้เขามาในตำแหน่ง mage กับ support นะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องไปดูนะฮะว่าเวลาที่ลงในสนามแล้วเนี่ย skill ของเขาจะเท่แล้วก็โหมันจะ support ได้ดีหรือว่ามันมีความแปลกแหวกแนวแค่ไหนนะครับสำหรับตัวอุนไกโอ้โหกระจกอุนไกนะฮะเราเห็นใน turn-based ไปแล้วนะพี่แกเล่นซะโอทาเกะมารุเนี่ยแห้งเหี่ยวเฉาชีวีไปเลยนะครับ มาแล้วฮะเริ่มต้นจาก skill passive ติดตัวนะฮะนี่ฮะทั้งร่างมืดแล้วก็ร่างสว่างนะคุณผู้ชม การโจมตีปกติของเขานะครับ จะทำการสะสม stack เออนี่ไงฮะ เมื่อครบ ห้า ครั้งแล้วการโจมตีถัดไปจะเป็นการโจมตีแบบเวท เออนี่ไงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยนะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับร่างดำเหมือนกันสะสม stack ไปนะฮะ โอ้นี่มันน่าเอาไปป่านะเนี่ย ดูฮะปรับปรับปรับอือหือเอาไปป่าได้ไหม <laughs> แล้วก็เนี่ยฮะอีก passive หนึ่งก็คือเลือดของเขา เมื่อถูกทำการโจมตีเนี่ย แล้วเลือดอีกตัวหนึ่งใกล้ตาย พอสลับมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นหลอด เอช พี ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ คือแต่ละตัวเนี่ยสองสีเนี่ยใช้ เอช พี ที่แยกส่วนกันนะครับ นี่ skill หนึ่ง
はあ。
ชาร์จปั้งนะครับ ก็สร้างความเสียหายเป็นแบบสไตล์ support นี่ร่างดำนะฮะ ก็จะปล่อยลูกบอลออกมาเหมือน ไอ โอ ในเกม Dota ทู เลย เหมือนกันเดะเลย คือไม่อยากพูดนะครับ แต่มันเหมือนกันเดะเลยฮะ แต่ว่า skill เขาไอ้ร่างดำๆเมื่อกี้มันใช้แล้วสะสม stack ด้วยนะ แล้วก็นี่ฮะ บีบมารวม stun กันปุ้ง ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ support หลายๆตัวในเกมนี้นะครับ นี่ฮะ warp ไปได้ blink blink ไปแล้วระเบิดแล้วสร้างเกราะ แล้วก็เหมือนจะทำให้ศัตรูติด stun นิดนึงนะครับ นี่คือร่างขาว เมื่อเพื่อนถูกโจมตีนะฮะ จนตายเนี่ยจะกลับมาเป็นจุดเดิมนะครับ โห นี่แล้วมันน่าจะเป็นแบบรอบตัวด้วยนะ นี่ฮะ ร่าง ร่างดำ ร่างดำจะทำให้ศัตรูได้รับผลนะฮะ ก็คร่าวๆมีเท่านี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตัวละครเนี่ยมาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบทำการรีวิวแบบละเอียดยิบให้ดูเลยนะฮะสำหรับตัวนี้อุนไกมีความชื่นชอบมากๆ เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันเอาไปเล่นตำแหน่งอะไรได้บ้างนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว คำถามอะไรมีพิมพ์ลงใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ